เอาขึ้นมาคุณตาตัวเด็กกางเกงไหมเสื้อไหมงามอยู่ตอนนี้แม่สุดแม่ผ้าแต่ว่าผ้าพื้นเก่าคือเก่า
อืม
นุ่งดีบ่กางเกง
โอ้ย
หึ
บ่ดีแต่มันสิเป็นอิหยังเนาะ
เอา
มันสิ
ก็วางซั่น
ดีแต่ว่าตัวเนาะ
มาพี่ พี่พี่พี่ เขาเอาไหมพี่
โอ้นุ่งมา อย่าไล่อย่าเก่งไล่เลย
จะไล่เก่งไล่เอาต้องเอา นี่นี่ลูกสาวกรุงเทพเขาฝากมาให้อืมลูกสเขาอยู่กรุงเทพแต่ว่าเขาฝากมาให้ของขวัญของอาทิตย์นี้
เบิ่งบนแน่เบิ่งกล้องน้ำแน่ผู้รถไทยลง
อืมนั่นละ
จักเดี๋ยวแบบมันเคยกิน
เคยกินเออนั่นอันนี้ก็นี่
อืม
ไอติมกินบ่มึงไว้กินมื้ออื่น
ว่า
ไอกินนมสด กินอันนี้ก่อนเนาะเฮ้ยยังไงกินหยังสิกินเขาวหรือบ่นี่เขาวแต่ว่ามันมีสมงัวสิกินเขาวกับสมงัวบ่
หวาน ของหวาน
กินบ่กินของกับสมงัวคือสิกินกับอันนั้น
จักบ่ทัน
ไปเอานั่นมาแกะถ้าสมงัวมีมีข้าวเหนียวบ่เธอ
มีอยู่ยังแหน่อยู่ข้าวเหนียว
เอาบ่กินบ่สมงัวบ่หรือสิกินเขาวอันนี้
ข้าวเหนียวยังแหน่แต่บ่ได้อุ่นเด้
น้อยจังซั่นบอกเธอมากินถ้าเราสิกินสมงัวบอกเธอก็กินอันนั้นเขาวร่วมเลยห่อบักใหญ่หนึ่งกินมี
กินโลกของร่วม
ตัวอย่างอยู่ในหัน
น้ำต้องหูให้หรอก
น้ำเต้าหู้กินรสเอาร่วมไปเอาแนวมาเทกิน กินข้าวกับสมงัวติหรือจั่งใด
เออ
คันกินสมงัวสิได้เอา ให้เขาแกะสมงัวให้ อันนี้มื้ออื่นยังกินเนาะ
อืม
แต่ช่องคิด
ไปใส่สองฟีตไว้ซั่นละกินน้ำเต้าหู้กับสมงัวเนาะซั่น
อืม
กับข้าวกับสมงัว
กินข้าวแล้วยังก็กินก็ได้ดอกน้ำมัน
เออตำเต้าหู้กันนั่นน่ะขนมเขาอยากกินก็กินนำเขาป้าน้อยกินรสยายอ้วนมาแล้ว เอาเว้าถึงลูกสาวแน่นี่สิส่งไปเขาเบิ่งนี่
เออ
ขอบใจเขาแม่เขาซื้ออั่นแบรนด์มาให้ขอบใจเขาแน่
ไปอาบน้ำให้ก่อน
ลูกสาว
เออเออเออขอบใจดีหลายๆ
เออว่ะ เออ
เออ
มีพรให้เขาพร้อม
เออให้บ่เป็นดอกความบ่มาทำอืมไม่ทำเสียให้ดีอยู่
ให้อยู่ดีเพียงนั่นตัว
เออ ให้ขายของดีๆวางสิ
อืม
ให้ขายของดีๆ
เอา
อืม
ตัวลูกว่านั่นตัว
ให้ขายของดีๆว่าซั่น
เนื้อมันเขาให้มา
เออ
อืม
ผัดเผ็ดเต็งเนื้อมัน
อันของอันนี้เห็นบ่ไอ้นกกระจอกเทศติ
กูคือกินไม่แก่
โอจันโตได้นกกระจอกเทศกับต้มยำนกกระจอกเทศใช่ไหมเธอ
พูดพูดเอาไปพูดเลยโถยพูดเลย
เป็นไดมีหรอ
นกกระจอกเทศพูดเลยอีก
เฮ้ยน่าเสียมึงดู
ทั้งตัวเลยเนาะ
พูดเอาเส้นโตพูดเลย
โอ้
นกกระจอกเทศอัน
ปาดบ่เคยกินเสีย
ลอยตายไม่กินแต่ปู
เอาแต่เสียดายแต่ว่า
อันเด็กกูต้มแซ่บเนี่ยอืม
ก็แต่ว่ากินคืองัวเลยเธอ
อ้าวก็ต้ม
กินคือเหนียงงัวเลย
ต้มแซ่บด้วยเนาะอันนั้นอันเนื้ออันนั้นไปผัดเผ็ดด้วยเองผัดเผ็ดให้นะ
อืมเออเนื้อคือเนื้องัวเลยอ่ะเธอ
อ้าว
อันนี้เอาไปเอาข้าวเหนียวมาให้ตากินกับส้มงัวหน่อยไปหนูไป
มันเส้นใหญ่กว่าเนื้องัวขึ้นเนื้อ นี่ไง อุ่นแล้วนี่
เออเออเอามาเอามาให้คุณตาหน่อย
อุ่นหอนๆมาเดี๋ยวนี้เมื่อกี้มือบวง
เออไป แกะ แกะให้คุณตากินส้มงัวพวกเธอพวกเธอกับพากันกินน้ำเต้าหู้เอา
ครับเอาเยอะได้เยอะ
กับขนมหมูนั่นตั้งตั้ง
ครับตุ่มแซ่บเลย
เออ
แน่นบ่สิไปจอมไปจำมาติ
โอ้ยบ่ยานท้องเสียน่ะ
นวด นี่อันนี้แล้ว
จอมประแจมยังวะ
เอาอีกแล้วกูไม่เอา
คืดอยากสนะ
เอาว่างั้นบอก
ไม่
จังได
มึงนี่มึงยังอยากกินอ่ะว่าอ้วน
มึงอย่ามากินยั่วยวนกู กูอยาก
ไม่ยังกันต้ม
น้อยเอาอันจานมาให้พอใส่สมงัวแหน่
กูอยากแซ่บเป็นต้มด้วย
ต้มมัน
เอาอีกละ
นกกระจอกเทศต้มแซ่บนกกระจอกเทศมาจอ้ยมากินน้ำ
โอ
ปรุงอีกก็ได้อื้อหือถ้วยมึงนี่ทำให้กู
อืมรับตอนรับตอน
น้อย
เบรกแตกอีกแล้วนะ
เอาอันนั้นมาให้อีพ่อใส่ส้มงัวหน่อย
แซ่บแซ่บ หวานจ่วยหวานจ่วย
เดี๋ยวช่วยแล้ว
อร่อยอร่อย
อืม
อือหือโอ้ย
อืม นั่นล่ะเอา
มึงก็เบรกแตกเบรกแตกแล้วไม่อ้วนอันนี้คืออย่างนี่
ให้พอใส่สมงัวนะลูกไป นั่น
คือสีเขียว
น้ำชาเขียวอันน้ำมันเต้าหู้ชาเขียวเขาใส่กินชาเขียว
อ๋อ อ๋อสิ
อืม
อืม
เอาอีกนี่จะต้อนนี่อีก
ไม่ตัว
เออมากิน
เออ ถ้วยอืมไม่อ้วนนี่
แบ่งไว้อีพอจักนิดนึงไว้ถ้าเรากินกับอันยามมื้อเช้าจักหน่อยก็ได้เต็งถ้าเรากินกับกาแฟ
เนี่ย
ลองกูนะ
เออ ฮ่องโกถ้าเที่ยบ่มีขนมบ่ได้เอาขนมมาแบ่งไว้บ่บ่ไว้หลาย
พร้อมนี่แนวใดแน่
เยอะแยะ
เยอะแยะเกลือ
สมงัว
ไงน้ำไงน้ำตองอีหลีต้นนะ
ฮะบ่เป็นได
เยอะกันยังไงล่ะป้า
เออนั่น
ในน้ำตอง
ยายนั่นใบตองนะ
อืม
โอ้ คือใส่ใบตองหลายคักแถวบ้าน
ตองหลายคน
อ๋อ
โอ้
เอาไปถิ่มใส่กับหกต้น
ไม่ต้องถือจ้า
เออเออไว้หันละ
เอามูจังสีให้เล่าน้ำหน่อย
เอาไว้แล้วเอาไว้แล้ว
บอกให้อวยพรลูกสาวเขาซื้อนั่นมาให้อวยพรบ่เป็นพะนะอ้วน
อืม
โอ้
จำจำจำ
ย เอากินบัดนี้เอาข้าวเหนียวเอา
ประชาอยู่ด้วย
เห็นเนาะ
ฮ้อนๆนั่นแล้วกินโลด
มันแสบก็บ่ต้องไปอันนี้แสบไปกินเลย
อืม เออ กินเลย
บ่มีเบรกแกงเรา
เอาเธอถือ.
อืม